ทางการเมือง ประชาชนถามว่าผมมีส่วนร่วมตรงไหน เขาบอกคุณมา กาบัตรเลือกตั้งก็จบกัน
อืม
นั่นเป็นการที่เขาเปิดให้ทำเฉพาะตรงนั้น
ครับ
ในอดีต พอต่อมาประชาชนชักจะประท้วงเป็นแล้ว เอ้าดีคุณประท้วงเป็นก็ประท้วง
ครับ
คุณนี่ตื่นตัวแล้วนะ มีความตื่นตัวทางการเมืองจากการมีส่วนร่วมมาตื่นตัวแล้ว
ครับ
ที่ผมประกาศไปเมื่อคืนนี้คือว่าเราไม่ใช่มีส่วนร่วมและไม่ใช่ตื่นตัว
ฮะ
เราเป็นเจ้าของระบอบประชาธิปไตยทั้งระบอบ เราคือเจ้าของไอ้พวกนั้นนะส่วนร่วม
หน่วยงานองค์กรทั้งหมดเนี่ยแค่ส่วนร่วมนั้นเอง
ไอ้พวกอำมาตย์ส่วนร่วมไอ้พวกนักวิชาการส่วนร่วมแต่มวลมหาประชาชนนี่คือเจ้าของ
อืม
พวกคุณนั้นส่วนร่วม
ครับ
เข้ามามีส่วนร่วมการเมืองกับพวกเราได้ต่อไปผมอนุญาต ให้คุณเข้ามามีส่วนร่วมกับประชาชนในระบอบประชาธิปไตยของประชาชนได้ ให้คุณพวกขวาจัดพวกล้าหลังต่างๆคุณสามารถจะตื่นตัวในทางประชาธิปไตยและมาร่วมกับประชาชนได้ นี่ครับคือ สิ่งที่ถูกต้อง ที่พูดเนี่ยถูกต้อง ไม่ใช่คุณมากำหนดเองว่า ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมทางการเมืองและหนังเขียนเป็นตำรานะครับพวกนักรัฐศาสตร์ไทย
ใช่ฮะ
การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชน
อืม
แล้วมีส่วนร่วมอะไรมันเขาเป็นเจ้าของอ่ะพวกคุณนะส่วนร่วม
มันหลอกลวงมาตลอด
ก็ลวงมาตลอด
นะฮะ
เพราะว่ามีเจ้าของอำนาจ
ครับ
เจ้าของอำนาจการเมืองอยู่ ถ้าไม่มีคนอื่นเป็นเจ้าของแล้วประชาชนจะไปมีส่วนร่วมยังไงถ้าประชาชนเจ้าของเองคนอื่นต้องมาเป็นส่วนร่วมกับประชาชน
ครับ
แต่นี่มีคนอื่นเป็นเจ้าของนะบอกนักวิชาการมึงไปให้เขียนมาได้ให้คนอื่นมามีส่วนร่วมตรงนี้
อืม
พอเขาร่วมเขาไม่พอใจร่วมกูกาบัตรอย่างเดียวไม่เห็นได้เลยเลยจะมีเรียกร้องขึ้นมาบ้างประท้วงขึ้นมาบ้าง
ใช่
โอ้คุณตื่นตัวการเมืองมึงไปเขียนนะนักวิชาการเขียนว่าประชาชนตื่นตัวการเมืองแล้วให้มันอยู่แค่ตื่นตัวการเมือง
อย่าทวงสิทธิ์
ไม่ใช่ ถ้าจะพัฒนาปฏิวัติตัวเองไป ตระหนักขึ้นตัวเองอะลุกขึ้นมายืนว่าประกาศได้ก้องไปทั้งโลกว่ากูนี่แหละคือประชาชนเจ้าของอำนาจ
ครับ
ตรงนี้ครับ ผมมีความภาคภูมิใจที่เป็นประชาชนสมมติว่าผบ.ทบ.มาถามว่าคุณเป็นใคร ผมบอกผมเป็นประชาชน ก็ถามกลับไปว่าคุณเป็นใคร เขาต้องบอกผมเป็นลูกจ้างประชาชน
อืม
เนี่ยทางที่ถูก
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ฮะ
ผมบอกว่าผมเป็นประชาชน
ครับ
ให้สสบอกมันเป็นสส และถามได้ว่าคุณเป็นใครมันก็ต้องบอกผมเป็นผู้รับใช้คุณ ผมเป็นผู้รับใช้ท่านประชาชน จริงไหมครับเวลาไปหาเสียง เปิดโอกาสให้ผมได้รับใช้เถอะครับ พอมาถึงก็แต่งชุดให้หน่อยหนึ่งใส่สายสะพายให้ มันจะเป็นอำมาตย์แล้วจะปกครองเราได้แล้ว เพราะฉะนั้นการตอบใครก็แล้วแต่ว่าฐานะในความเป็นประชาชนนี่สูงสุดในประเทศประชาธิปไตย
ฮะ
ไม่ต้องไปวิ่งหามันหรอก ตำแหน่งหัวโขนต่างๆกันนะมันอยู่ในตัวเราแล้วคือประชาชน ถ้าไม่ให้เกียรติประชาชนไม่ยอมรับอำนาจประชาชนประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ความเหลวแหลกสกปรกต่างๆก็แก้ไม่ได้เน่าเฟะ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ไอ้เจ้าของตัวจริงไม่ให้เข้ามาจัดการในบ้านของเขาเอง แต่มีเจ้าของตัวปลอมอ่ะ ไม่รู้ใครนะเจ้าของตัวปลอม ตามยุคสมัยเนี่ย
อืมฮะ
เป็นเจ้าของตัวปลอม
ครับ
เป็นคนจำนวนน้อย น่าจะมาบงการประเทศ มีคนถามผมว่าองค์กรที่เราจะจัดตั้งขึ้นมาแล้วจะประชุมกันยังไง ผมบอกไม่เกี่ยวครับถ้าเป็นองค์กรของพี่น้องประชาชนจริงเพื่อระบอบประชาธิปไตยจริงประชาชนอยู่ที่ไหนก็ประชุมกันตรงนั้นนะประชาชนอยู่ในทุ่งนาก็ประชุมกลางทุ่งนาประชุมอยู่ถนนก็ถนนประชาชนอยู่ศาลาวัดก็ประชุมศาลาวัด
ครับ
ไม่ต้องมาจองโรงแรมหรอกครับ แล้วก็กินอะไรกันไม่ต้องกินกาแฟประชาชนดื่มน้ำเราดื่มน้ำประชาชนกินเหล้าขาวเรากินเหล้าขาวมันก็จบประชาชนเอาเป็นอย่างไรเราเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันก็จบอยู่ตรงนั้นนะครับสูงสุดคือประชาชน ไม่เห็นยากเลยในการจัดตั้ง ไม่ต้องไปทำบางคนบอกไม่ต้องหานายทุนหาทำไมประชาชนคือนายทุนเพื่อประชาชนเป็นเจ้าของประเทศชาติเจ้าของอำนาจเป็นไทยก็เป็นนายทุนเองอ่ะ
ใช่ฮะ
อ้าวแล้วมาทวงมากี่ครั้งอ่ะ
<laughs>
ไอ้พวกรถบมาจ่ายค่ารถเอง
อืม
ตกลงแล้วพวกนั้นขายหมูขายไก่มา
อืม
เช่ารถค่าน้ำมันมาประชุมเสื้อแดง
ชุมนุมมา
ชุมนุมอ่ะ
ครับ
เห็นไหมขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์
อืม
จนถึงวันนี้ไม่เห็นรถไหนจ่ายให้เลยค่าขายหมูขายไก่นั้นก็ตกลงประชาชนลงทุนเองอ่ะ ลงทุนเองทั้งนั้น ประเทศนี้ประชาชนสร้างขึ้นมาเองไร่นาสาตูต่างๆ
อืม
แล้วจะไปพึ่งใครอีกล่ะ ประเทศทุกประเทศนี่คุณกำลังจะเข้าเรื่องอียิปต์อยู่
ฮะ
เห็นไหมว่าประเทศทุกประเทศเวลาเกิดจลาจลบ้านแตกสลายขาดอนาธิปไตย
ครับ
ชนชั้นอื่นไปหมดแต่ทิ้งประเทศหมดแต่ที่มันประกาศว่ารักนักหนานะ
อืมอืมใช่
มันทิ้งไปหมดไปอยู่เมืองนอกโน่นไปเทพสุขมีแต่ประชาชนนี่แหละ
ตั้งกลาง อืม อืม
อยู่กลางดินกินกลางทราย ลำบากลำบน อดตายบ้างเข็นฆ่ากันบ้างอยู่ท่ามกลางเนี่ยมีแต่พี่น้องประชาชนนี่คือคนรักประเทศจริง
ครับ
แล้วจะไปกลัวใครไปพึ่งใครล่ะอนาคตประเทศนี้ก็อยู่ในมือกำมือของเราอำนาจอธิปไตยเป็นของเรา และเราพร้อมจะตายในประเทศกันทุกคนคือประชาชนผู้ยากไร้ผู้อยู่ในประเทศนี้ มาตั้ง7 ชั่วโคตร เราไม่เคยคิดที่จะหนีไปไหน มาใครมาไล่พลเอกเปรมมาไล่ก็ไม่ไป เพราะเราถือว่าเราไม่ใช่คนชั่ว
ใช่
เพราะอำมาตย์พูดว่าชั่วคือคนดีอำมาตย์พูดว่าดีคือคนชั่ว
ใช่ใช่ใช่ ก็ตรงนี้นี่คิดว่า น่าจะตรงกันหมดทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องขบวนการประชาชนซึ่งตรงนี้เนี่ย พยายาม จะคุยจะบอกอยู่เสมอๆนะว่า นักการเมืองไม่ได้ยิ่งใหญ่ ผู้ปกครองไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าประชาชนจริงๆนะและยิ่งพศนี้แล้วด้วยครับอาจารย์ มันไม่ใช่เรายืนคนเดียวนะเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีคนอยู่ยืนอยู่ร่วมกับเรานี่เยอะแยะมากมายนะครับไอการที่จะทำอะไรต่อมีอะไรนี่ผมเชื่อว่าไม่ยาก
นี่เอเมไม่มาเพราะว่าขัดข้อง
นี่ใช่วันนี้ใช่ฮะ
ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ
อ๋อครับผม
ใช่ผมจัดตั้งให้โดยเร็วเนี่ย จัดตั้งโดยเร็วแน่นอนทันนะ
ครับ
ปลายเดือนนี้ต้นเดือนนี้ก็มีแล้วสมัครกันมาเป็นสมาชิกได้เลยแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเดือนสิงหาใครจะออกมาก็สู้กันก็แค่นั้นเอง
ก็คิดว่าประมาณอาทิตย์หน้านี้น่าจะชัดเจนเลยบางอย่าง
คุณก็ต้องดำเนินการเรื่องไอ้พวกไอ้เนี่ย
นะครับ ก็คือการเตรียมพร้อมตรงนี้นี่ ในการประสานเกี่ยวกับโซเชียลต่างๆมีเดียต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิทยุทีวีแล้วก็อินเทอร์เน็ต
มาโซเชียล
ผมไม่ห่วง
ต้องทำไม่ได้
อย่างไรตรงนี้นี่เรามีเครือข่ายครบแล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็ผมรับภาระเองได้
ยายจิ๋มบอกว่าแกไม่มีที่พึ่งแล้วต้องพึ่งเรา เอเดมเบส
<laughs> อ๋อ
แกไม่พึ่งใคร
อ๋อครับผมเอาละครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งนะครับมาคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ประเทศอียิปต์ พักสักครู่ครับ
ค้นพบความมหัศจรรย์ เติมเต็มความสวยและสุขภาพดี กับสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา คืนความสาวชะลอความแก่ ด้วยสารสกัดสมุนไพรนานาชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุปรียา ผลิตภัณฑ์ที่นานาชาติยอมรับกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทร 081-173-8288 081-924-5122
สถานีโทรทัศน์ PNP Channel เปิดรับสมัครทีมเพื่อร่วมงานดังนี้ เจ้าหน้าที่ตัดต่อ ช่างภาพ ผู้ประกาศข่าว ผู้สื่อข่าว สามารถมาสมัครด้วยตัวเอง หรือส่งหลักฐานการมาสมัครได้ที่ บริษัท P&P Channel จำกัด 4/1 ซอยสวัยสุวรรณ ถนนกรุงเทพนนทบุรี 13 แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพ 10800 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 086 588 8600 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ P&P Channel
ในแต่ละวันคุณจะต้องเผชิญหน้ากับมลพิษ แบคทีเรีย และสิ่งสกปรกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ป้องกันด้วยสบู่สมุนไพรจาเป่า สบู่ที่ประสานคุณค่าจากสมุนไพรเพื่อปกป้องคุณจากแบคทีเรียและสิ่งสกปรก แถมยังช่วยดับกลิ่นกายให้คุณมั่นใจมากขึ้น สบู่สมุนไพรจาเป่า อาบสะอาดดูแลคุณ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยครับวันนี้ครับสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนครับผนึกกำลังนะครับกับนะครับทีวีฝ่ายประชาธิปไตยนำโดยนะครับเอเชียอัปเดต DNN Channel PNP
สวัสดีครับ ก็ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มศิลปินเพลงใกล้ครับ ก็เห็นความสำคัญว่าการต่อสู้ของเราเหน็ดเหนื่อยล้มป่วยครับเข้าใจครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มศิลปินเพลงไพร่ทั้งหมด ยืนยันว่าจะมาร่วมงานเพื่อนช่วยเพื่อนแดงไม่ทิ้งกันครับ เพื่อจะหาเงินสมทบทุนช่วยคุณเจี๊ยบเซเลนเดอร์นะครับ ในวันที่3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มครับถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับ
ครับ งานนี้พบกับมูลนิธิบ้านเลขที่111นำโดยท่านวิชิตปังศรีนคุณนะครับ งานนี้ห้ามพลาด
งานนี้ห้ามพลาด ก็ ช่วงที่3ของรายการผ่าแหลกนะฮะคุณเกิดมาอยู่นี่ผมก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะและยิ่ง SMS ไม่มีเนี่ยผมก็
ไม่เป็นไร
สะดุดเหมือนกันอาจารย์
ไม่เป็นไรพูดเลย
นะครับ ช่วงที่3ของรายการก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะฮะที่สนับสนุนรายการด้วยดีเสมอมาอย่างสุปริยาแล้วก็เทพอมรนะครับสุปริยาก็สำหรับอาหารเสริมสำหรับสุภาพสตรีที่ต้องการความสวยขาวสวยใสกระชับภายในกระชับภายนอกนะฮะก็เป็นยาแผนโบราณมีอาหารเสริมบำรุงร่างกายเนี่ยส่วนเทพอมรก็เป็นยาบำรุงร่างกายคืนความหล่อชะลอความแก่นะครับอยากจะเตะปีเพดานก็ดูแลตัวเองเอาไว้นะฮะรักษากายรักษาใจไว้ดีรับรองครับเตะปีดังทุกคนนั่นแหละนะสนใจติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือจะเอาไปใช้เองนะครับก็ตัววิ่งที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้นะ SMS ไม่มีบังอยู่แล้ว ถ้าดูก็ดูแค่ตรงนี้แหละฮะ <laughs> ตอนนี้ส่วนเชสเต้นะครับเชสเต้นี่ก็เป็น อุปกรณ์คืออะไรฮะเป็นยาสระผมนะต้องเรียกว่าอะไรอาจารย์ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับศีรษะโดยเฉพาะ
อืม
สำหรับคนที่มีปัญหาและไม่มีปัญหานะถ้าต้องการให้รากผมแข็งแรงผมดำเงางามและยาวเร็วๆนี่นะฮะก็จะแชมพูสระผมเชสเต้แล้วก็อาหารเสริมอาหารผมนะครับส่วนถ้ามีปัญหาแนะนำเลยครับโทนิกของเชสเต้ นะฮะก็แม่มะนาว บอกว่าให้ช่วยซื้อกันนิดนึงในช่วงนี้นะครับ
อืม
นะก็ตอนนี้นี่แม่มะนาวก็มีบูธ ตามโอท็อปบ้าง
ที่ไหนโอ้ครับ
นะงานโอท็อปนี่ก็ คือแม่มะนาวนี่ให้คำยืนยันเลยว่าเห็นผลในขวดแรกเลยได้ผลแหละนะครับส่วนผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรักนะครับก็ขอเสนอเขาออสซิล่าของ
อืม
MDF นะครับเป็นเครื่องวัดความดันแล้วก็จังหวะการเต้นของหัวใจ กระชับนะครับหมายถึงว่ารูปร่างสวยกระทัดรัดใช้ง่าย แม่นยำ
ซื้อได้ที่ไหนอะเนี่ย
นะครับก็เดี๋ยวโทรไปฮะเดี๋ยวตรงท้ายรายการท้ายเครื่องนะฮะท้ายสปอตนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่จะติดต่อซื้อได้นะ ก็ ตัวนี้นี่ คนรับเขาก็โอเคนะฮะ
อืม
0836098229นี่นะครับ
อืม
ช่วยกันนะฮะวันนี้มาล็อตใหม่มาอีกแล้ว
อืม
นะครับ ล็อตเก่าที่ได้มาล็อตแรกเนี่ยหมดไปแล้ว0836098229ทุกเครื่องผ่านการตรวจสอบอย่างดี
อืม
ว่าตัวเลขหลักการตรงกับโรงพยาบาล
ครับ
นะครับถ้าอยากรู้มาจากไหนโทรถามผู้ขายโดยตรง
อืม
เอาละครับกลับมารายการผ่าแหลกต่อนะฮะ นี่ตอนนี้ SMS ไม่มีอาจารย์
อืม
แต่ทาง Facebook นี่มีคนถามมา
ถามว่า
นะครับ อาจารย์สุชานะครับก็ถามอาจารย์สุชาว่า <coughs> ที่สมัครนั้นคืออะไรครับ นะ
อ่า
ก็คือที่เราคุยกันก็คงดูไปแล้วโพสต์ตรงนี้
อ๋อเขายังไม่ดูไม่รู้เมื่อวาน
ยังไม่ทราบยังไม่ เมื่อวานนะแล้วเมื่อวานนี้ก็ขอโทษนะเดี๋ยววันนี้ต้องขอทางทีมงานเนี่ย ไลฟ์แผ่น